สวัสดีครับทุกคนนรินทร์ ArchD ครับ อุ้ย พี่ออฟนี่
นี่ มาทำอะไรที่นี่
เอาผมมาตามหาดีไซเนอร์ฮะพี่ออฟออกแบบร้านสวยๆแถวนี้ฮะ
Son of Saigon เนี่ยนะ
อ้าวร้านนี้เลย
ใช่
Son of Saigon อันนั้นไซกอนและอันนี้ไซอะไร
ไซโยกเฮ้ย
เฮ้ย อันนั้นมันกาญจนบุรีตอนนี้เราอยู่ที่ซอยสุขุมวิท
เอ้า
49 ฮะทุกคน
ใช่ค่ะ
พี่ออฟจะพาผมมาดูร้านที่ได้รางวัล Design D Award 2023
แล้วสำหรับสถาปนิกท่านใดนะคะ ที่อยากฝากผลงานนะคะกับ Design Connext นะคะ สามารถเข้ามาฝากผลงานได้ที่เว็บไซต์ designconnect.com นะคะ ลงยัง เอามือถือมา
เว็บอะไรนะ เหรอเดี๋ยว
designconnect.com แล้วเดี๋ยวพี่ไปหามุมถ่ายรูปก่อนวันนี้ฉันต้องได้รูป
ไม่เข้าไปคุยกับดีไซเนอร์กับผมเหรอ
ไม่ฉันจะได้รูปเช็คโปรไฟล์
อ๋อมาถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
ใช่
ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณมี่แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณมี่ คุณมี่เนี่ยเป็นผู้ออกแบบจาก Second Loft นะครับ แล้วก็เป็นผู้ออกแบบร้านนี้ด้วย Son of Saigon ตอนแรกเริ่มเดิมทีได้โจทย์จากเจ้าของร้านว่ายังไงบ้าง
มันเป็นที่มาตั้งแต่ตอนที่เขาสมัยเขายังเป็นเด็กอะแล้วเขาต้องเดินทางกับคุณแม่ แล้วก็อพยพไปอยู่ที่ต่างประเทศ
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ต้องมั่นใจให้ได้ว่า คือกลับมาบ้านแล้วเนี่ยจะต้องมีอาหารแสนอร่อยรอลูกอยู่ คือลูกห้ามอด
อ่า
ความประทับใจของลูกที่มีต่อฝีมือการทำอาหารของคุณแม่
อื
ที่ต้องเป็นอาหารเวียดนาม
ม
authentic อย่างที่สองเลยนะคะ ก็คือไม่อยากจะให้รู้สึกว่าเนี่ยจะต้องเป็นร้านกาแฟอย่างเดียว หรือว่าเป็นร้านอาหารอย่างเดียว
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นสถานที่ที่คนรู้สึกว่าสบายใจที่จะเข้ามาใช้ในพื้นที่นี้ แล้วใช้มันในแบบที่เขาสะดวกคือความเป็น street food product ของที่เนี่ยก็คือเวียดนาม authentic food ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีความเป็น
อืม
street food มันมีบันหมี่มันมีกาแฟ drip แบบเวียดนามที่เราสามารถมองเห็นได้ทั่วไป product ของเขามีความเป็น street food ในเรื่องของ branding และสีสันมันก็จะมีความสดใสออกมา มันจะมีความสีเขียว สีชมพู สีฟ้าสอดแทรกอยู่ในสถานที่นี้เพราะงั้นเราต้องออกแบบยังไงให้มันเข้ากันได้กับกราฟิกหรือกับ
อืม
branding ที่เขานำเสนอเอามาร่วมกันกับการออกแบบภายในของเรา
คุณมี่ฮะแล้วแนวคิดการออกแบบของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างร้านนี้
อย่างแรกเลยก็คือ street architecture
ครับ
คือเขาคิดถึงบ้านเนาะคิดถึงเมืองเขาเนาะ
อาจจะเป็นแบบเข้าถึงง่ายดู homey หรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าเขาจะต้องเหมือนกับจำลองว่าสถานที่ที่เราไปอยู่อะคือเวียดนาม
อ่า
เวลาเราไปเดินบนท้องถนนเวียดนามเราเห็นอะไร
อืม ครับ
สถาปัตยกรรมพื้นถิ่นเป็นแบบไหน ตึกอาคารบ้านเรือนต่างๆเนี่ยมันจะมีความผสมผสานความเป็น colonial แล้วก็จะมีความเป็นดู
อืม
woody ดู homey อบอุ่นนะคะ มันจะผสมผสานวัสดุพื้นถิ่นเข้าไปความเป็น tropical อย่างที่สองเลยก็คือเราจะพูดถึง
อืม
detail ลึกเข้าไปอีกนิดนึง ก็คือเป็นเรื่องของในแง่ของวัสดุ วัสดุที่ใช้เนี่ยมันจะมีความเป็นสัจจวัสดุ เป็นไม้ เป็นหิน เป็นปูนเนาะเขาก็จะใช้วัสดุแบบพื้นถิ่น มีความ handcraft เราก็จะหยิบยก element เล็ก ๆ เหล่านี้มาใช้ในเชิงของวัสดุ
อืม
มันจะมีไม้ เป็นโทนสีไม้ที่ไม่ได้แดงแบบเป็นไม้แดง แต่ก็ไม่ได้เหลืองจนเป็นสักทอง คือมันเป็นโทนสีที่เรา ตีความมาแล้วว่าเนี่ยคือโทนสีของแบบเป็นสมัยใหม่เป็น modernize แต่ว่ายังให้รู้สึกถึงความอบอุ่น
อืม
หรือการมีอิฐบล็อกช่องลม
อืม
ที่เอามาใช้ปรับใช้ให้กลายมาเป็นเคาน์เตอร์ อย่างที่สามเลยก็คือ detail เล็กๆ ที่เขาอพยพกันเนาะเขาก็จะสมัยแบบไลฟ์สไตล์สมัย
ครับ
60 อะไรเงี้ยเขาจะมีชุดของคุณแม่
อืม อ๋อ
ชุดแบบชาวเวียดนามอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีใช่เขาก็จะมีความแบบเหมือนคอมีความโค้ง
original เลยเนาะ
ชุดเขาจะมีความอ่อนช้อยเนาะ
อืม
เราก็จะเอา detail เหล่านี้ค่ะมาเป็น detail เล็กๆ เพื่อลดความ แข็งของพื้นที่ลงเราจะเห็น
ครับ
element เหล่านี้สอดแทรกอยู่ในที่ต่างๆ เช่น เก้าอี้มุมโค้ง หรือว่า
อืม
ทรงกระเบื้องลายกระเบื้องที่เราเห็นว่ามันก็จะมีความดอกมีความโค้งของมัน
ตะกี้ผมเนี่ยเดินเข้ามาจากต้นซอยสุขุมวิท 49 แล้วก็เดินดูอาคารมาเรื่อยๆลึกเหมือนกันจะเห็นรูปทรงของอาคารเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยก็คือเรียบเรียบ
ไกลนะ
plain ๆนะทุกคน่
ใช
คุณมี่มีวิธีการยังไงไหมที่จะทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาสำหรับร้านนี้
คือตอนแรกที่เนี่ยค่ะเป็นอาคารที่พื้นที่ที่เราได้มาเนี่ยเป็น bare shell เนาะ
อืม
แล้วทุกอย่างมันดูเทาไปหมด
ครับ
แล้วทุกอย่างมันก็เลยดูราบเสมอกันเป็น panel ไป
อืม
ซอยข้างหน้าเราอ่ะก็ไม่ใช่ซอยที่กว้างอ่ะเราต้องทำไงก็ได้ให้คนได้เห็น brand awareness ต้องเห็นเราก่อนตัดสินใจเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนึงแต่ต้องเห็นก่อน
อืม
เพราะงั้นเราต้องทำไงก็ได้ให้มันแบบตะโกนว่าเนี่ย Son of Saigon
เวียดนามอยู่ตรงนี้
ออกไหม ใช่
อ่า
อย่างแรกเลยที่เราเห็นคือสถาปัตยกรรมแบบที่เราเล่าให้ฟังไปเนาะก็จะมีความเป็นพื้นถิ่นมีความ
ครับ
art โค้ก็มีความ colonial เนาะเสร็จแล้วก็พวก
อืม
texture ที่เราใช้อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่แค่ผนังทาสีธรรมดา มันก็จะต้องมีความแบบtexture ในแบบที่โชว์งาน craft ให้มันดูมีมิติขึ้นมา
อ่า พอมองไกลๆมันก็จะเห็นว่าเฮ้ยผนังอันนี้มัน
ดูมีอะไรตัว arch โค้งเนี่ย
อืม
ก็จะต้องมี facade ยื่นออกไปเล็กน้อยไงคะมันก็จะเห็นมีความลึกของพื้นที่มี
อืม
depth มันจะดูมีมิติของสถานที่สิ่งต่อมาเลยก็คือ backdrop ค่ะใส่โลโก้ของร้านใหญ่ๆไปเลย รวมถึงวัสดุที่เราใช้ด้วยก็คือไม้ไผ่ความเป็น street food ใช่ไหมป้ายเนี่ยใหญ่มากและเด่นมาก
ต้องเด่น ใช่ใช่
ส่วนการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นตามการใช้งานของลูกค้า 2 ประเภทด้วยกัน
ครับ
คือการนั่งสั้นกับนั่งนาน การนั่งนานเนี่ยเราก็จะจัดทำให้มันเป็นเบาะโซฟานั่งสบายสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัว คนที่มากับเพื่อนฝูงมานั่งทำงานหรือว่ามาทานอาหารนะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการนั่งสั้น ซึ่งส่วนนั่งสั้นเนี่ยแหละเป็นส่วนที่น่าสนใจ
อืม
เพราะว่ามันจะตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ที่เป็น cafe hopper ในปัจจุบันของเรา เพราะฉะนั้นมุมของเราเนี่ยจะต้องมีความเป็น fashionable มุมนี้เลยค่ะ
อืม
ถ้ามองจากไกลๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามันจะเป็นซุ้มที่มองออกไปเห็นเวียดนามในความทรงจำของคุณชอน
ตอนนี้ผมเหมือนอยู่เวียดนามจริงๆแล้วทุกคน
ขนลุกพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยมันจะมีการปูกระเบื้อง
อืมครับ
ที่จะจำลอง space ตรงเนี้ยให้มันเป็นคอร์ดกลางบ้านมัน
กลางบ้านหรือหลังบ้าน
กลางจากเข้ามาเลยเนี่ยจำลองการเป็นคอร์ดกลางบ้าน
อืม
เราจะเห็นได้จากการปูกระเบื้อง มันจะมีความเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ เน้นย้ำตรงกลางใช่เป็นคอร์ดกลางบ้านที่จะกระจายไปสู่ฟังก์ชันต่างๆของบ้าน
กระจาย อ่า อืมครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่ต้อนรับอยู่เสมอ
พี่มีป้ายงานดีไซน์ดีแห่งปีมาให้มอบให้น้องมี่ด้วยค่ะเพื่อการันตีว่าร้านนี้ดีไซน์ดีมากนะคะของปี
ขอบคุณค่ะ
2023 สถาปนิกและ interior นะคะ สามารถเข้าไปฝากผลงานได้ที่เว็บไซต์ designconnext.com นะคะ
และ Second Loft นะคะบริการออกแบบตกแต่งภายในค่ะ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ทางโซเชียลแล้วก็ทาง Design Connext ค่ะ
น้องมี่มีที่ไหนแนะนำพี่อีกไหม
มีค่ะ มีอีกมุมหนึ่งไปกันเลยค่ะ
ด้านนอกใช่ไหมได้ผมพี่พร้อม
เวียดนามอยู่ตรงนี้
ถูกไหม ใช่
โอ้ถึงเวียดนามแล้วโว้ย คุณมี่นะครับเป็นผู้ออกแบบจาก Second Loft แล้วก็เป็นผู้ออกแบบร้านนี้ด้วยนะครับทุกคน Son of Saigon คุณมี่ตอนแรกเนี่ยได้รับโจทย์จาก
Son of Saigon ไซกอน
แล้วพูดไซ่ง่อนตั้งแต่
ไซกอนคืออะไรคะไซกอนคือมันเป็นวิธีการอ่านที่ถูกต้อง